สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สาวตามหาพ่อคิดว่าโดนทิ้งรู้ความจริงคนใกล้ตัวร้ายที่สุด เว็บไซต์ต่างประเทศได้รายงานเรื่องราวของเด็กสาวญี่ปุ่นคนหนึ่งที่ตัดสินใจออกตามหาพ่อแท้ๆหลังจากถูกทิ้งให้อยู่กับแม่และน้องชายตามลำพังมาตั้งแต่เด็กๆโดยเธอคนนี้มีชื่อว่าฟุกะเป็นหญิงสาวอเมริกันเชื้อสายญี่ปุ่นอายุ 24 ปีเธออาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาเป็นเวลา 20 ปีกับแม่และน้องชายเธอคิดเสมอว่าพ่อผู้ให้กำเนิดทิ้งครอบครัวไปตั้งแต่อายุได้เพียง 4 ขวบฟุกะก็ต้องย้ายถิ่นฐานไปยังสหรัฐอเมริกาเธอใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุขนักเพราะแม่เป็นคนเข้มงวดและอารมณ์รุนแรงฟุกะเป็นเด็กขี้สงสัยเธอเคยขโมยเครื่องสำอางของแม่จึงถูกทำโทษมัดไว้กับเก้าอี้และโดนโกนผมออกโชคดีที่ฟุกะได้ทุนการศึกษาเต็มจำนวนเธอจึงได้ใช้ชีวิตและเล่าเรียนจนจบหลังจากเรียนจบฟุกะพบว่าเธอยังถือสัญชาติญี่ปุ่นอยู่ดังนั้นจึงตัดสินใจกลับไปที่เมืองเมียวโกะจังหวัดนีงาตะเพื่อไปเยี่ยมคุณย่าวัย 84 ปีที่ดูแลกิจการวัดเพียงลำพังในช่วงเวลานี้ฟุกะยังพบรูปถ่ายของครอบครัว 3 คนเมื่อตอนเด็กและเธอก็มีความคิดที่จะตามหาพ่อผู้ให้กำเนิดเธอโพสต์เรื่องราวของตัวเองและด้วยความช่วยเหลือของชาวเน็ตฟุกะก็ได้ติดต่อกับพ่อผู้ให้กำเนิดในไม่กี่เดือนหลังจากกลับมาที่สหรัฐอเมริกาเมื่อได้พบกันพ่อก็ได้เปิดเผยความจริงเกี่ยวกับการละทิ้งครอบครัวของเขาพ่อบอกว่าแม่ของฟุกะเป็นสมาชิกของตระกูลวัดที่สืบทอดกันมานานหลายร้อยปีในฐานะลูกเขยเขาจำเป็นต้องเดินทางไกลเพื่อไปสอบใบรับรองพระเมื่อเขากลับมาหลังจากฝึกเสร็จเขาก็เพิ่งรู้ว่าภรรยาพาลูกๆไปยังสหรัฐอเมริกาแถมยังโดนขอหย่าหลังจากอีกฝ่ายกลับมาต่อวีซ่าเดิมที่ตกลงกันว่าลูกๆจะต้องอยู่ญี่ปุ่นแต่แม่ของฟุกะกลับละเมิดข้อตกลงและแอบพาลูกๆกลับไปสหรัฐอเมริกาพ่อของฟุกะย้ำว่าทุกอย่างมีสองด้านและคำพูดของแม่อาจแตกต่างไปจากเขาแต่ในช่วง2 ปีแรกของอุบัติเหตุเขาฝันเห็นลูกๆกลับมาหาเกือบทุกคืนและเขาก็ไม่เคยลืมเด็กๆเลยเมื่อฟุกะกลับไปที่ญี่ปุ่นเพื่อพบพ่อผู้ให้กำเนิดอีกครั้งเขาก็ได้เห็นน้องชายวัย2 ขวบครึ่งที่เกิดจากการแต่งงานใหม่ของพ่อเธอทั้งมีความสุขและเศร้าที่ได้เห็นความรักที่ไม่เคยมีแต่สุดท้ายทุกคนก็ต้องแยกย้ายพวกเขาแยกทางกันที่สนามบินพ่อกอดเธอทั้งน้ำตาและบอกว่าเขารู้สึกขอบคุณมากที่เธออยู่ในชีวิตของเขา
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณครับ